อะไรวะเนาะสีที่มันออกคล้ายๆเขาอะเขาหมดแล้วเดี๋ยวได้ไปหาที่บ้านเดี๋ยวหาที่บ้านอะไรตำรวจเจ้าจังอะไม่รู้โรถไล่ยิงอยู่ทำไม สีสูตรครับยังไม่จบอีกเหรอเรื่องสีสูตรมึงอะเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยก็ให้ไปให้เขาดูแหละบอสเพราะเขาโอเคหรือเปล่าใครให้ใครดูหลายรอบไปหนูไปให้ทุกแก๊งดู้เลยสีที่มันออกสีที่มันออกคล้ายๆเขาอะเขาไปแล้วเดี๋ยวไปหาที่บ้านเดี๋ยวหาที่บ้านทำไมตำรวจเยอะจังอะไม่รู้โดนไล่ยิงอยู่ ตำรวจยิงกันเหรอเคสงานดำหรือเปล่าเขายิงเขาเขาตีกับแกงลงาจะไวลงลยลงเลยเร็วๆไปเอาไปดีเลยดีเรามันตำรวจเยอะมากมันจัดฮึโดนนายคนผ่านปืนให้ได้ค่ะทุกคนพยายามถาม่านปืนคนหนึ่งตำรวจเซ็ตนี้เขาเป็นระบบจัดเลยพี่อืม พี่อยู่นะท่อใหม่แล้วเป็ไนไรเอา,า,าโอ้อนพี่พาดเกิดขึ้นได้อย่าไปคิดมากอันนี้มีดไวยประท้กะ,ะทกับตำรวจที่ใด้เขยวนะครับเอาเราไปเอาลูกซองไปตบเ่ะ <c oughs> ใกล้ไงปล่อยมันท<ร>านเลมันจะหลับมได้หรอ ที่ปัญหาแบบเหมือนเนี้ยพอเขาสมมติว่าเขาเคลียร์เคสตำรวจเคลียร์เคสแกงได้ใช่ป่ะแลแกงอ็โดนล็อกแขนแล้วทุบตลบอ่ะแล้วหมอเขาเอาไปดีเซตโรงพาบุกขึ้นมาเขายังถูกล็อกแขนเนี่ยเขาเขาต้องหาวิธีเล่นเอาใช่ป่ะพี่ใช่ใช่อันไม่ใช่ความผิดพลาดใช่ไหมคือเขาต้องหาวิธีเล่นคือแบบหาคนกดอันนี้ไม่รู้ว่าต้องถายังยกวะกูไม่ได้รู้ทุกเรื่องดิสวัสดแล้วที่เนี้ยมาสอดคล้องกับกับตำรวจตรงที่กดตำรวจ พกไอ้ล็อกพิกอันหนึ่งอันละอันละชั่วโมงอะครับแบบจะเป็นไปได้ยากถ้าแบบว่าเขาจะพกหลายอันมันก็เสียทำไมถึงพกล็อกพิกชั่วโมงหนึ่งวะอย่างนี้ทางเล่นเขาจะเหลืออะไรอันนี้คืออะไรอะ WPR คืออะไรกูงงนเนี่ยเียวเขาก็ต้องเดินแบบจะหาเพื่อนปวดอะ WPR คืออะไรวะพอดีนะนัดไว้วันที่ย<ต>ี่สิบจะอยากรู้ว่าวันนี้สะดวกเข้ามาคุยหรือเปล่าครับ WPR คืออะไรอะล็อกพิกปะไอ้ทอง ไปเปอร์หรอไวเปอร์ไวเปอร์แรปเตอร์ใช่ปะ โอ้ Connected เฮ้ยฮัลโหลเอมอดมินมีตีเวิร์ดอยู่บ่ฮัลโหลเอมมีมีีเวิร์ดอยู่ป่ะอ่าเฮอยแวิดีกว่าวิป t ตเ้อสบอสบอสเอ่อแก๊งวิปิตอ่มึงไปถามเขาให้หน่อยดิว่าเขาพร้อมขึ้นวัดหนึ่แล้วใช่ไหม ารรรอออหืะไเออลองลองไปเก็บข้อมูลให้หน่อยเก็บข้อมูลหน่อยเมื่อวานเมื่อวานมีวิปริดิมาหันดูว่าน้ำจะมาหานเขาหรอเมื่อแล้วเมื่อไหร่เขาจะได้ขึ้นไปเขาบอกอยากขึ้นแล้วใช่ไหมใช่เขาอยากขึ้นแล้วจริงเลยใช่ไหมเขาอยากไม่ไม่ไม่บอสไปรูไปไอ้ไอ้สวิตตี้ไปดูข้อมูลให้พี่หน่อยดูให้พี่แล้วก็เช็คตามเงื่อนไขด้วยนะว่าของมันมันคือมันถึงหรือเปล่าโอเคนะฮะไม่เป็นไรแซงใช่ไหมโอเคโอเคอ๋อหนูเมื่อวันก่อนหนูหนูเล่นในนี้นะ เล่นบอลหนูสนามด้วย